สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา Chic Chic Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป ชาเลนจ์ตาม TikTok
อ่า
เป็นคลิปยังไงคะพี่ฝ้าย
ก็เป็นคลิปเขาเรียกว่าคลิปหยดน้ำเสี่ยงดวง
โอ้
บอกเลยว่า
หยดน้ำเสี่ยงดวง
ใช่ก็ต้อง
มันจะเสี่ยงดวงยังไง
ก็กติกาง่ายๆมีอย่างนี้
นี่ต้องถามคนนี้
เราจะผลัดกันเทน้ำใส่ไปในกระบอกนี้
อ่า
ฮะ
ก็คือง่ายเทไปเรื่อยๆผลัดกันไปเรื่อยๆ ถ้าพอเต็มเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็หยดไปทีละนิดทีละหน่อย ถ้าของใครล้นออกมาปั๊บคนนั้นก็จะโดนบทลงโทษ
อ๋อ
บทลงโทษก็
ถ้าใครเป็นคนที่ทำน้ำหกก่อนใช่ปะ
ใช่
ถูก
ก็คือง่ายมือต้องนิ่ง
ใครทำน้ำล้นก่อนคนนั้นแพ้
ใช่
ๆใช่
แต่เราไม่มีการกะปริมาณว่าแต่ละรอบใครจะเทได้เท่าไหร่
ใช่
อาจจะเทมากเทน้อยแล้วแต่ใช่ไหมคะ
มันเป็น เซนส์ของตัวเองว่า
ใช่
ถ้าคนแรกเทไปเยอะอาจจะไปโดนเราทีก็ได้หรืออะไรอย่างนี้ใช่โอเคพร้อมไหมครับ
ใช่
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
มาเลยครับใครจะเป็นคนแรกครับต่อคิวเลย ใครก็ได้ไม่ซีเรียส
ตามอายุไหม
เราได้ก่อน
เอ๊ะทำไมไม่เรียกอายุล่ะ
โอละนายอ่ะ
คนแรก
คนแรกต่อ
อันนี้ชนะ คนสุดท้าย
คนที่สอง อ๋อคนสุดท้าย
โอเค ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ย่า
ต่อคิวครับ
ไม่ดีหรอก
คนที่สองครับ
มันก็ต้องไปลุ้นอยู่ดีอ่ะ
คนแรกอ่ะ
คนที่สามค่ะ
เข้าแถวนะครับเข้าแถวต่อคิวเลยใครก่อนมา
ฝนก่อนเลย
มาฝนคนแรกนะจ๊ะ
สองคนนั้นถือกระบอกน้ำไว้เลย
ฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะช่วยกดแฮชแท็กเป็นกำลังใจให้พี่ฝนด้วยนะคะพวกเรา3คนนะคะถ้าเชียร์พี่ฝนนะคะแฮชแท็กฝน
พวกเรา
ฝนค่ะ
ค่ะเชียร์พี่ฝ้ายแฮชแท็กฝ้ายแล้วก็เชียร์ฝันแฮชแท็กฝันค่ะ
โอเคไปต่อ
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ไปต่อคิวมาเลยฝันถือกระบอกขึ้น
มา
ไปต่อคิวด้านหลัง
เราต้องไม่มองเราไม่ต้องไม่มองใช่ไหมว่าเขาเท
มองได้มองได้หมดมองได้หม้ด
มองได พี่ฝ้าย
พี่โอนเทเลยครับ
เฮ้ยเรา
ถ้าฝนเทหมดอ่ะฝนก็ต้องมาเทคนสุดท้ายอยู่ดี
เทเท่าไหร่ก็ได้ตอนแรกๆอ่ะ
อ้าว
ถ้าพอใจ
พอก่อนพอก่อนพอก่อ
พอใจขยับไป
น
เก็บน้ำไว้
เรากลัวอะไรเราก็เทไปดิ
ไประวังนะ คนอื่นเทมาจนสุดขอบแล้วฝ้ายจะได้เป็นคน
เราจะมีน้ำเยอะนะฝ้าย
ไม่โกงไม่โก ง
เฮ้ยแต่ถ้าน้ำเราหมดอ่ะ
ก็เติม
ไม่เติมไม่เติมสิ
เติมสิคะ
น้ำหมดเติมได้ฝ้ายโอเค อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะว่าใครจะเป็นคนไป
อย่าเพิ่ง
อะไร
มา
ใกล้แล้วใกล้แล้วพอแล้ว มาครับต่อครับใครครับ
อย่าลืมแฮชแท็กเชียร์กันเข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ฝ้ายเห็นป่ะฝ้ายเทเยอะอะ
หยอดเยอะไม่แน่มันจะ หยอดเยอะไม่แน่มันกลับมาเป็นของตัวเองนะ
ใช่ฝ้ายยังเหลืออีกตั้งหยดหนึ่งได้นะ
ไม่มีทาง
ใช่
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เกมดังจาก TikTok เลยนะครับ ไปแล้วอันนี้ต้องเริ่มตอนนี้เริ่มเงียบกันแล้วไม่เสียงดังกันแล้ว
กั้นหายใจจ้ะ
ไป
ไม่มีทางที่จะมาถึงเรา
ดูนะต้องนิ่งไว้นะ ชึบเดียวนิดเดียวหยด โต๊ะกันนะอย่าโดนโต๊ะกันนะ นะครับไปนิ่งครับไป
ป้าอย่ายุ่งนะ
ไม่ยุ่งเลย
เฮ้ยอย่าเดินตรงนี้เดี๋ยวไปที่นี่
เสี่ยงมากเลย
ฝนจับทำไมอะโต๊ะอะ
ไม่ใช่มันดิ้น
ปล่อยสิปล่อยสิฝนปล่อยสิ ยังไม่หยดเลยฝัน
ก็ใจเย็นสิมันยังไม่ออก
ยังไม่หยด ฝันมันยังไม่หยดเลย
ได้อยู่ นิดเดียวนิดเดียวหยดนิดเดียว
ฝนปล่อยเลย
ฝนปล่อยสิ
เราว่าเราเลือกกระบอกผิด
มันหนักใช่ไหมน้ำมันเยอะ
ใช่ มันเนอะ
เราควรจะหมดตั้งแต่แรกใช่ไหมน้ำ
ถูก
ตามพี่ฝันครับ
เดี๋ยวเอาน้ำเทมาทิ้งดิ
ปาดาดำปาดาดำ
นิดเดียวหยดเดียวหยด
แทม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 
น้ำมันยังอยู่ได้ตลอดเวลาเลยเนาะ
แทมแทมแท
หยดยังหยดยัง
ได้
ม
เฮ้ย
ไม่หยด
มันปิ่มเลยนะเนี่ย
ยังไม่หยดยังไม่หยด
ทำไมเราต้องตื่นเต้นตลอดเวลาเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วน้ำอะไรมันไหลแล้วไหมเนี่ย
น้ำมันกระเซ็น
อ๋อ
ไหนกระเซ็น
แหม
เดี๋ยวพี่คอสตัดสินถ้าเห็นมันไหลลงมาปุ๊บ นิดเดียวนิดเดียว
น้ำมันมีพื้นผิวของน้ำ
หยดเดียว
แล้วยังไงพื้นผิวของน้ำมันเป็นยังไง
เฮ้ย
มันก็เป็นอย่างนี้ไง
ฝันไปเยอะแล้วทำไมมันไม่ล้นนะแปลกอ่ะ
ฝนตาแกแล้วอะ
ฝนเครียดเลยครับ
ทำไมต้องเครียดตลอดเวลาเลยเนี่ย
นี่เกมนะไม่ใช่
นิดเดียว
แต่จริงๆเนี่ยมันพองได้กว่านี้นะ
นี่
เฮ้ยมัน
มันยังไม่สุด
นิดสุดยัง
ยัง
ล้นยัง
ยัง
เฮ้ยไม่ล้นอีกอะ
วิคอสนานว่ะชาเลนจ์นี้ทำไมมันนานจังวะ
ถ้าพี่ฝ้ายไม่อยากดันพี่ฝ้ายก็หยดแรงๆสิ
ใช่หยุดให้หมดนั่นเลย
จริงเดียวนิดเดียว
เกินไปนะฝ้ายพี่ว่าเกินไปละ
เฮ้ยนี่ก็มือนี่
ไม่ไงเราต้อง save ไว้ไง น้ำเราจะหมดก่อนเพื่อนอ่ะ
มันปิ่มมากแล้วนะเนี่ย
เห็นไหมไม่สามหยดเลย
ไม่ได้แกล้ง
ปิ่มนะดูเลยเนี่ย
แต่กลัวแบบว่าเอ้ย
ตอนนี้น้ำมองจาก
เทน้ำจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงก็เลยเทให้มันเห็นชัดๆ
ถ้าหลักวิทยาศาสตร์ทำไมมันยังอยู่ได้อะ
พื้นผิวน้ำค่ะมันมีความหนาแน่น
ไปยังไปยัง
เขาเรียกอะไรนะมันมีความ
ของเรามันของเรา ว่าตูแน่เลยนะ
มันผิวของน้ำมันมีนั่นอยู่ไง
ไป หยดเดียว หยดเดียวเฮ้ยป้ายังรอดอ่ะ
เช็ดเหงื่อจนไม่รู้จะเช็ดเหงื่อยังไงแล้ว
หายใจไปช่วยขนาด
นะครับ อาจจะรอดไหมครับ ไปสังเกตนะถ้าหยดปุ๊บไอ้นี่เลยนะ ออกไหม
เอ้ยไม่ออกไม่ออก
ไม่อ่ะเฮ้ย
มันไม่ออกสักทีเนี่ย
เคยเห็นน้ำที่มันหยดลงบนใบบัวบนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความพองของมันแต่มันขึ้นอยู่กับพื้นผิว
อืม อืม
ฝ่ายโชว์ skill ได้สี่หยด1 2 3 4
ดูนะครับ
แท้ดำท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 ำปลาลำยัง
ไปยัง โอ้ย
ตาฝนตาฝน
ตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ย
มัน
เอาละค่ะ
มันปริ่มมากเลยอ่ะ
ปิ่มขอบฝั่งนู้นจะหมดละจะหมดเนื้อที่แล้ว
มันเหมือน มันอยู่เหนือจนแบบ ไปยัง
ยัง
เฮ้ย
เอ้ยยังว่ะ
ทำไมพี่ไอเสียงอ่อยเลยอ่ะ อันนี้ไปไหม นิดเดียว
ไปน้องโชว์หลายหยดนะพี่ฝ้ายโชว์หน่อย
สองคน สองคน โอ้
ก็อย่าโยนอยู่นะมันเป็นกระจายน้ำปรอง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 สิ
ย จะไปตอนไหนนี่ครับ มันปิ่มแล้วนะเนี่ย
พร้อมจะแตกทุกเมื่อ ปาบ
ไปไหม
โอ้
เฮ้ย
รอด
นี่พี่ฝ้ายต้องเทแบบน้องพี่ฝ้ายอย่าเทแบบตึ้งตึ้งหยดหนึ่งหยดสองหยด
ไม่ น้ำเรามันเหลือน้อยไง
อย่าเทให้เพิ่มเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
อย่าโดนโต๊ะนะครับอย่าโดนโต๊ะรอดไหม รอดไหม
รอด
รอด
1 2 3
ปลาฉลามขึ้นบก
4 5เอ้ย5
รอดไหม
อย่างนั้น
6
หยดแล้วหยดยัดไส้
จิ้งจกยัดไส้
บอกเกมอะไรหยดน้ำเสี่ยงดวง
ถ้าได้รับน้ำ
ตอนนี้ทุกคน เริ่มเงียบกริบแล้วครับ
ปั๊ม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 
กรรมการดูด้วยครับหยดเมื่อไหร่ ไม่
รอด อีกนานไหม
เอาน้ำออกอีกไหม นั่น
พอไหม
3 หยดเลยฝ้าย
ทำไมของฝ้ายมันลงหยดเดียววะ
ฝ้ายเล่นหยดหนึ่งใช่ไหม
ก็มันบอกไอ้หยดอ่ะมันก็หยดหนึ่งอ่ะไฟพลอยมันลงมันก็รู้แล้วอ่ะ
ยากมากเลยครับจะหาผู้แพ้ผู้ชนะ
ไม่คิดจะให้ฝ้ายชนะบ้างเลยเหรอ
ไม่
ชาเลนจ์แต่ละชาเลนจ์ฝ้ายไม่เคยได้ชนะเลยนะ
การที่ฝ้ายแพ้เป็นอะไรที่สนุกที่สุดสำหรับน้องแล้ว
อันนี้ถ้าใครหยดปุ๊บพี่ขอตัดสินเลยนะ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา3คนด้วยนะคะเฮ้
แม่
ย ขออีกหยดหนึ่งขออีกหยดหนึ่งบอบอบอ
นิดหน่อยก็เอานะ อ่ะ
ตอนนี้นะคะ ตื่นเต้นจนเป็นอาบน้ำไปแล้วค่ะ
ต้องโทษฝันนะฝันมันชอบเทเยอะอ่ะฝน
เฮ้ยเทเยอะตรงไหน
ไฟก็เทน้อยเกิน
ใช่ไหม
ไปยังไปยัง
เฮ้ยเปียกว่ะ
สรุปมันไปยังเนี่ย
ยัง แล้วตอนนี้มันเป็นของรอบใครนี่ไอ้นี่เลยนะแพ้เลยนะ ไม่ยังอ่ะ
เมื่อไหร่มันจะเต็มอ่ะ
ความรู้สึกมันวัดเกณฑ์กันตรงไหนวะเนี่ย
ไปครับ ไปยังไปยัง
น่าจะไปแล้วนะนั่นไงไหน
ไหน ไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปครับ
มา
มาครับมา
อุ้ยมันจะตกไหม
ผู้แพ้ เร็วครับ มาครับอย่าหนีครับอย่าหนีครับเอาหัวเฉยๆก็ได้
เพิ่งสระผมเมื่อเช้าเองนะ
มอบอยู่ดี
หนึ่งสองสาม
อุ้ยคอเคล็ดเลย
ผู้แพ้ก็ได้แก่พี่ขวัญนะครับ
พี่ฝัน ไม่พี่ฝ้ายหายใจแรงเมื่อกี้มันเลยไหลมาทางนี้นิดนึง
ไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แล้วแหละ
โอเคค่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วฝากติดตามช่อง Chic Chic Channel กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
นิ่งนิ่งครับ
เปียกเลย
กลับไปสระผมด้วยนะ